อืม ตอนนี้เราก็ไปเซเว่นนะพี่น้อง เลิกแล้วแหละ เวลาตีหนึ่งเนี่ย งานก็เลิกงานนี่ สำเร็จงาน
มามาพี่น้องมา
สำเร็จงานหนีเที่ยวเนาะไปทางไหนนี่นะ <laughs> ไปกระเป๋าคือเฮ้เงินสิหลายได้กินเอานะพูดเงินกระเป๋าใหญ่อย่างนั้นนี่นะ
แต่เห็นอยู่โรงงานนี่บ่เล่นแล้วบ่สิ
<laughs> กระสือแล้วเนาะ
บ่ทันพอดีเด้
มาก็เฮากันพี่น้อง
อันนี้ได้กับพี่อยู่ตรงหน้าเนาะแดงๆ
มาสิไล่
เราก็มากันหลายคนเลยพี่น้องเอ้ย สองสี่
ที่ดอกไผ่อันนี้แล้วบาน
หก แปดเก้าคนเนาะเพิ่งจะเลิกงาน
บังเขาเนาะ
เลิกงานดึกเลยพี่น้องมาเลย นี่เพิ่นก็ย่างหาซื้ออหย่างกินจักนิดหน่อยเนาะ นี่เซเว่น
เด้ ป้ายเพิ่นเจออยู่
เซเว่นกับเซเว่นเปิดใหม่เนี่ยพี่น้องเราก็สิไปอุดหนุนเพิ่นนี่ เนาะ
ไฟก็แดงๆแม่นแม่นแม่น แม่ถ่ายรถเจ้า
เนาะเซเว่นเซเว่น หิวข้าวหิวน้ำ ไปเซเว่นเซเว่นหาหยังบ่เห็นก็ไปเซเว่นอีกอะ
ผมแม่น
ปิดร้านเบิดพี่น้อง เซเว่นรอบดึก มันดึกดอก ขี้แกล้งนะ เฮ้ยมาเล่นมาผู้ชายมาตัวนั้น มันไปให้พุ่นบนนั่นนะ อืม
หลอกเกิน
ตอนนี้ก็มาฮอตได้เนาะ สิไปซื้อหยังเนาะ
คนรอ
อ่า
ตังกันเลยนะพี่
อืม สิไป
ฮะโคตรเกิดคาเซเว่นนะพี่น้อง
เออสิไปซื้อหยังกันแล้วมื้อนี้
น้องบัวได้มีตู้กดเงินเลย
นะ
เห็นนะ
บ่มี
ไปเลยทำไมเนาะ
นี่ก็เนาะเออคาเซเว่นต้องกดเกือบเลย <laughs> นี่กดเกือบเซเว่น กดเกือบคาเซเว่น นี่เซเว่นใหม่พี่น้อง เอากลับมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เอามาซื้อของโอ้เซเว่นกันใหญ่ดีพี่น้อง รีวิวเซเว่นใหม่เด้อนี่ตื้อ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  ของก็หลากหลายพี่น้อง
นี่อะไร
อืมซื้ออย่างเนาะทุกอย่างนะไหมบ่ ได้เวลาแล้วเนาะอยู่ใช่ละ
จะลงยัง
พายกระเป๋าเนี่ยยังถืออย่างอนามัยได้
ไปมันใส่ถุง
โอ้บ่ปลอดภัยพี่น้อง ค่าชีวิตเนี่ยหาถุงยางอนามัยอย่างเดียวเลย
คนมาคนมา
อืมพี่น้องทีมงานทำงานกันหลายๆคนเนาะ
ยังไงต่อ
มียาซาหัวเอานี่
ไม่ใช่ตัวใด
ไม่ใช่ตัดแต่
พูดมันล่นเลยอ่ะ
โอ้เลาะหายังทางนั้นน่ะ ได้แล้วพี่น้องหนึ่งอัน
กินไหมอ่ะ
ซื้อในมีแต่ก่อนยังซื้อวะ
ว่าจะมากดเงินที่กับมึงกดจ้ะ
นี่ก็เปิดใหม่เลยพี่น้องลงของหลากหลายแล้ว โดนนำ
งานไปเลยไปเลย
ยังเราเลยเลิกแล้วครับผมมีเงินซื้อ ซื้ออย่างเนาะทางนั้นเนาะ ได้อย่างเนาะ
ได้เลย
<laughs> มาเลาะกับชมมาเลาะอะไรได้
นี่
ผมมีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยยังเลาะอย่างเดียว กินมาน้ำนี่ฮะนะ
น้ำเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้มี มีแล้ว มีน้ำฮ้อน นายสิคอน
ดำเกิน
โอ้คนมันดำมันพี่น้อง นี่นะน้ำสกอกสกีพี่น้องเอ้ย หลากหลาย เพิ่มความอ้วนพี่น้อง เพิ่มความอ้วนกันเด้แบบนี้นะอาหารเด็ก <laughs> มาเพิ่ม มา มาเพิ่มความอ้วนตอนดึกพี่น้องนี่ น้ำหนัก น้ำหนักที่ขึ้นกับตอนนี้แหละ
อันนี้ว่าจะได้เอา เอามาซื้อนะ แค่คู่เอาแม่ แม่พูดจองอ่ะ
อืม กินอาหารเพิ่มกำลัง
บ่อยมากแบบนี้
บำรุงบำรุงยันอ้วนใครอยู่วะ
ว่ามึงอยากด้วย
<laughs> แมน
อยากด้วย
น้ำตาลไหลมึงเอายิงหยอกวาง
ผ่านมา
ได้เบิดแล้ว
ได้ครบไปแล้วบ่
เอาเลย
เด็กคน มีแต่คนยันอ้วนนะพี่น้องมามาซื้อนี่นะมีแต่คนยันอ้วนทั้งนั้น
ฮะ
แต่ของที่กินได้ยังนี่นะ
ให้ขนม
<laughs> มีจ่ายเงินนะพี่น้องนะพี่น้องก็ได้กลับกันแล้วนะ มาเดิน มาเดินดอกมาอยู่ไกลๆที่ทำงานนะมาเดินแป๊บๆเดี๋ยวก็กลับ
มามาย่างหมูด้วย
นั่งแล้ว โอเคตอนนี้เขาก็จะไปจ่ายเงินกันเลยเนาะ ตอนนี้เขาก็มาซื้อยาสีฟัน คือครีมทาหน้า
ซื้อรถมาให้หลาน
นะตอนนั้นก็ซื้อรถของเล่นนะพี่น้องเลย
หน่อย
เอาไปเล่นเองแล้ววะ <laughs> ว่าย่อได้พี่น้องเด้อนะสิซื้อผักดูผักหลานว่าทีแล้วคนมีลูกมีเมียนี่ คือคนบ่มีลูกมีเมียเลยนี่คนบ่มีลูกมีเมียนะหาซื้อแต่ของแต่งตัวหล่อๆหาครีม <laughs>
เดี๋ยวเรามีแต่ตัว
อืมอืมนั่นแล้วขอตัวก่อนผัวมันลืมมามา
ก็เลย
ได้ยังกันทางนี้ได้ยังทางนี้
ใส่แล้วหรอ
นี่ใส่แล้วรอพี่น้องเลย
ตอนนี้หน้าดำแห้งเกินตอนนี้หน้าดำ
โอ้โฆษณาอีกพี่น้องเลย ดีเกิน ไปให้เขาจ่ายเงินเดี๋ยวนะ กำลังจะจ่ายเงินเลยนะพี่น้องจะมาเอากับที่ได้กลับกันนะ ย่างกลับเด้ออ๋อ ตอนนี้ก็อยู่ต่อแถวนะพี่น้องจ่ายเงินแล้วเราก็จะได้กลับกันแล้ว
เดี๋ยวซื้อจะผูกกันมั้ย
วัสลิน
ต้องจะเอาอย่างเดียว
เดี๋ยวไปใช้ทางไหนล่ะ อันนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเตรียมจะกลับกันแล้วพี่น้อง
ไอ้นั้นแหละ
ได้ยังไงพวกนี้นะ
ได้ขนม
เอาไปตอนลูกตอนนี้ไปเลยนะ
แม่นแล้ว
เอ้ย
เป็นหน้าซื้ออย่างนะ
ตอนนี้
มาเข้ามาโฮสมันก็จับรถเขาก็โฮส
ตอนนี้เรากำลังขี่กลับแล้วพี่น้องจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
ยังอันนั้นคือบ่เอามาน้ำหมู่เลย
เอาเอาเอาเครื่องเอาเครื่องคิดว่าลูกอม เข้าไปปุ๊บมันก็จับปั๊บรถเขาก็คิดว่าลูกอม
เราก็เตรียมจะกลับกันเลยเด้อพี่น้องอันนี้ก็จ่ายเงินรอ แซนด์วิช นี่ก็ตั้งแซนด์วิชกำลัง เวฟ ภาพบรรยากาศด้านนอกกับพี่น้องโอ้ ยามกลางคืนก็เป็นตะมาย่างอยู่ โอ้มองนี่โล่งคักเลยว่ะ มีสนามบอลเตะเด้ นี่พี่น้องเราก็ได้แล้วอาหารเนาะ อยู่ก็ตอนดึก ในของกินแล้วตอนนี้เราก็ได้กันเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะพากันกลับเลยนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ผมมีอย่างพี่น้องก็มีจำนี้ให้พี่น้องเบิ้ง มา กินข้าว ให้ของกินตอนเด็กๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายไปเลยครับ มาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเด้อ สวัสดีครับสบายดี